น้ำมันก็กวางว่าระกิด
ดำต่อนะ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 
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำต่อว่าต่อก็อะไรเรื่องกรณีครับดำดำเข้ามาดำดำเข้ามา
ไอ้ดำอัดไปดำอัดไป
ดำดำ
รั่วนะรั่วนะรั่วนะเอ้ยดำดิ้นไป
บุกเข้ามา แดงสุดเลยดำดำอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปแดงหวาบเลยดำอัดเข้าไปอัดไปหน้ากล้วยจริงครับหน้ากล้วยจริง
ดำ อัดไป
หวาบเลยแดงหวาบเลยแดงก้อยแดงก้อยแดงก้อยดำอัดเข้ามา
ไอ้ดำอัดไปแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้มาเดียว่ดำได้มาเดียว
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
อันตรายนะครับอันตรายอันตรายกับเด็กๆกับอันตรายอันตรายหมานะครับจุดนี้อันตรายนะครับ
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ตัวแดงนี่บ่ได้ตั้งสติเลยนะ บ่ได้ตั้งรักนะครับตัวดำบุกอัดเลยนะ
ดุดันจริงๆนะครับตัวดำนี่ดุดันจริงๆเลย เห็นมั้ง ดำพื้
ดำเขาดีนะเขาดีนะตัวดำ
กำไม่ทิศที่นะครับกำไม่ทิศที่กำไม่ทิศที่ กำหมายหัวกำหมายครับแต่ว่าคุณกำกำไม่ติดอยู่นี่ครับ หัวกำหมายนี่ครับตัวนี้หัวกำหมายผมเลยแล้วอยู่ในคำเลยนี่ครับสมาชิก
คำแดงทีละนะคำแดงทีละนะ
กำทิศแล้วกำทิศแล้วไม่รู้ตันไม่ตันครับไม่รู้ตันไม่ตันแต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับโยคนละตากว้างกันเลยครับสนามสุโขเอ่อสนามสูงทะเลต้องโคไทยกว้างด้วยครับกว้างด้วย หน้าไฟไม่ตันแล้วหน้าไฟไม่ตันเลยครับสมาชิก เออไม่น่าจะมีปัญหา
ขันใกล้จมนะครับขันใกล้จมนะ
ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ไม่ตันไม่ตันแล้วผมว่า
อ่าดำชนะเลยดำชนะเลยดำ
ดำชนะดำชนะดำชนะเลยดำชนะดำชนะดำชนะ
สองนาทีครับสองนาทีสองนาที